โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ปลาดุกโตบักใหญ่ โอ้ โอ้ย พี่น้อง ปลาค่อ โอ้ย ดิ โอ้ โอ้ย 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 ได้ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง นี่ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้อง นุ่นกะอยู่สวนเนาะ บ่ได้ไปไส มื้อนี้กะฝนตกตั้งแต่เช้าเนาะ จำแลงนี่ ตอนแลงนี่กะพอแต่เช้าเนาะพี่น้อง กะ โอ้ย ฝนตกหนักเนาะ อยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดพี่น้อง ฝนตกอยู่บ่ มีฝนอยู่บ่ มาทางนี้ โอ้ย ฝนหนักพอสมควรเนาะ ตั้งแต่มื้อที่เฮากลับมาจากเวียด คือบ่หยุดบ่เซาเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่พี้เนาะ กะมื้อนี้กะว่าสิพาพี่น้องเนาะไปลองใส่เบ็ดกันพี่น้อง นี่เกียมเบ็ดมา 15 หลางเนาะ ก็คือนุ่นเสียบไส้เดือนมันหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วดิ จั่งซี้เลยสดๆเนาะ ไปขุดมาแล้วก็มาเสียบไส้เดือนเรียบร้อย แล้วก็ว่าสิพาพี่น้องไปแช่เบ็ดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็น้ำก็ใหญ่เนาะ บ่อนใดก็น้ำใหญ่ ย้านสิมีปูมีปลาอยู่ สิไปพาพี่น้องไปซอกอยู่หากินในยามแลงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะ นุ่นก็สิพาพี่น้องไปเลาะเลียบเบิ่งตามห้วยที่บ่อนเฮาสิใส่อันเบ็ดเนาะ ขึ้นมาตามพุ้นแหละ เพราะมันเป็นห้วยอยู่ติดสวนเฮานี่แหละ อยู่ลุ่มนี่แหละเนาะพี่น้อง ไป ป้า บรรยากาศก็คือดีแท้ดีว่าเนาะ ยามแลงแบบนี้พี่น้องเอ้ย เบ็ดนี่เฮาจะแช่ปะไว้มื้อนี้เนาะ เฮาจะไปยามมื้ออื่นพี่น้อง เพราะว่าปกติหั้นเฮาแช่แล้ว คันว่าเฮาแช่มื้อนี้ยามมื้อนี้มันก็อาจจะบ่ถูก เพราะว่ามันไวหั้นนะ เฮาต้องแช่แล้วก็ไปยามมื้ออื่นเลยเนาะ มื้ออื่นเช้าเฮาจึงไปยามข้ามคืนเลยพี่น้อง โอ้ย ไปแช่ปะไว้แล้วฝนตกแล้วเนาะ บ่ได้แล้วเนาะ ฝนตกนี่เบ็ดหนีหมดแล้ว <laughs> ไปแช่อยู่น้ำ เป็ดไข่ ว้าย พี่น้อง เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะลงไปใส่เบ็ดอยู่ห้วยน้ำอยู่นี่เลยพี่น้อง นี่ จั่งซี้เลย นี่น้ำไหลผ่านแถวนี้เนาะ ปกติคันว่ายามแห้งแล้งเฮาจะตักน้ำอยู่นี่แหละ ไปใส่ไปหยังเนาะ แต่ว่ายามนี้น้ำใหญ่อยู่บ่อนใดก็มีแต่น้ำเนาะ เฮาก็เลยสิมาใส่เบ็ดอยู่แคมน้ำห้วยจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ โอ้ย มันสิมีปลาอยู่ได้นี่ นี่ เขามานี่มันโดดเลยเนาะ จักมันเขียด มันกบเนาะ มาสิลองใส่บ่อนนี้แหละ โอเค นี่ จะใส่ประมาณสองหลังเนาะ อยู่บ่อนนี้ ได้อยู่ นี่ โอ้ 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 บ้ง ไปไหนละ อุ้ย นี่ อ๋อ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวขา นี่บ้งอันนี้นะ ว้า ความเจ็บ เกาะอยู่หลังเลยเนาะ ชิมซะ โอ้ ไป ย่างไปดอยอยู่เทิงพุ้นพี่น้อง เพราะว่าจุดนี้ก็คือคันว่าเฮาจะบุนี่ไปมันตึบโพดเนาะ เฮาจะย่างขึ้นเมือทางเทิงพุ้นเลย ไป เฮาใส่อยู่ห้วยอยู่อันลุ่มนี่ แล้วก็เฮาก็ย่างมาเทิงนี่ เพราะว่าคันว่าจะย่างตามห้วยคือสภาพพี่น้องเห็นนี่ตึบเนาะ ย่างมาทางนี้ โอ้ ตัวไก่โละไข่ตามป่าจังนี่แหละ โอ้ พี่น้อง หน่อไม้ ซ้ำสิแกง เด้ เด้ อันสูงๆ ก็มี บักหลาย ย่างเข้าไปสิเนาะ อยู่แคมป์สวนนู่นคือธรรมชาติในแบบ ยังแบบ 100% คันนี้ว่านะ ห้วยจังซี่เฮาบ่ได้ถางเด้ เฮาบ่ได้ถางอันแถวแคมป์ห้วยจังซี่เฮาบ่ถาง เฮาปะไว้ให้มันมีน้ำตลอดปีนะ อยู่เทิงห้วยคือกัน เฮาจงอันต้นไม้ไว้หมด โอ้ย บ่กล้าไปมอน <laughs> ใบไม้จะนี่ยันบ่งเนาะ อู้ เจ็บสมควร โอ้ย วันนี้เหมาะแก่การมีปลามากเลยนะเนี่ย นี่ นี่ นี่พี่น้อง เฮาจะลงมาเหยียบน้ำ โอ้ เลิกอยู่เด้อ โอ้ย โอ้ย ได้ โอ้ย ว่าแล้วไปแล้วสี่หลางแล้วเนาะ เฮาก็สิไปเลาะเบิ่งอยู่แถวเทิง คันมีบ่อนใส่เฮาก็สิใส่ ถ้าบ่มีบ่อนใส่ก็คือเฮาสิมาเลาะใส่อยู่หนองอยู่ลุ่มนี่เนาะ เพราะว่าเป็นหนองตึบหั้นน่ะ เฮาบ่ได้ปล่อยตัวหยังอยู่หั่นน่ะนะ มันก็มีปลาธรรมชาติ ปลาดุกปลาหยังอยู่ได้ แต่ว่าบ่มีหลายพี่น้อง เฮาลองใส่ คันมีมันก็สิถืก คันบ่มีเฮาก็บ่ได้หั้นนะเนาะ ลองมาเบิ่งแถวเทิงก่อน โอ้ย ดิ น้อง ใส่นี่หลางหนึ่งก่อน ลองเบิ่งเนาะ โอ้ โอ้ยเนาะ ลม นี่ แล้ว ว้าย เนาะ ยุ่งยากหน่อยหนึ่งเนาะ ไคเด้ ฝนเอื้อนตอนแลงนี่ คันว่าฝนตกนี่แฮงหนักเลย ลำบาก เดี๋ยวนุ่นก็จะพาพี่น้องเมือเลาะใส่อยู่หนองตึบอยู่เทิงเนาะ ไปเบิ่งว่ามีบ่อนใส่บ่ หลังจากที่เฮาใส่อยู่ห้วยน้ำแล้วเนาะ ตอนนี้นุ่นก็จะมาใส่อยู่แคมหนอง ที่แบบว่าติดคอกหมูเฮาเนาะ ที่แบบ โอ้ย พี่น้อง เป็นหนองฮ้างหลายปีเติบเนาะ ลองใส่ปักลงไปเบิ่ง นี่เรียบร้อย เฮาก็สิเลาะเบิ่งตามนั้นเนาะ ก็ไปทางพุ้นเนาะ อยากตึบพี่น้อง ใส่เบื้องนั้นแต่หลังเดียว แล้วก็เฮาก็สิมาใส่ฝั่งนี้เนาะพี่น้อง ใส่ตามนี้เบิ่ง ตึบๆ เนาะพี่น้อง ผู้ใดแด่ที่เคยใส่เบ็ดจั่งซี้เนาะ ยามนี้ก็คือยามนาเนาะ เฮามักมาเลาะใส่เบ็ดนี่ ปีกายก็ใส่แท้ใส่ว่า ลองใส่อยู่แคมนี่ โอ้ย ไปเลาะเบิ่งทางพุ้นเบิ่งเนาะพี่น้อง เลิกอยู่เด้นี่ ใส่เบ็ดอยู่ห้วยน้ำคือ ย้านแต่ฝนสิตกกลางคืนแล้วเบ็ดหายไปเบิดแหละเนาะ ฝนตกนี่ ใส่ตามนี้เบิ่งเนาะพี่น้อง เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนุ่นกะสิได้ไปแต่งอยู่ครัวกินในยามแลงเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเนาะ เฮาจะมายาม มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่านุ่นไปใส่เบ็ดเทื่อนี้สิหมานบ่เนาะ เพราะว่าปกติก็เป็นคนหมานอยู่แล้ว <laughs> แต่มาใส่ปีนี้เนาะ หากะเทื่อเดียวนี่แหละจะมาใส่เนาะ เพราะปีกายนี่เฮาใส่ดุแฮงเนาะ เฮาพาพี่น้องมาซอกอยู่หากินดุแฮง เดี๋ยวนุ่นกะสิเมือแต่งอยู่ครัวกินก่อน บ๊ายบาย เช้าวันใหม่เนาะ อากาศแบบ โอ้ย ดีขนาดเลยพี่น้อง หมอกเต็มภูเขา ดู ขาวๆ อากาศดีเลยยามเช้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้คือตื่นมาจะบ่ไปเกือเป็ดเกือไก่ จะไปยามเบ็ดเฮาก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องได้ตื่นเช้า ต้องได้ไปเบิ่งเนาะเบ็ดหั้น เพราะว่าเมื่อคืนก็แอบฝนตกหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนเช้านี่มาก็เอื้อนเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องไปยามเบ็ดของเฮาเนาะ อ้าย อากาศดีขนาดเลยพี่น้องพุ้น โอ้ เนาะ อ้าย เนาะ นอนเมื่อคืนแบบแอบเย็นๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง อยู่พี้นะ คันว่ามันฤดูหนาวเนี่ย คันว่าเย็นหน่อยหนึ่ง คือแบบเย็นหัวจังซี่นะ เป็นหวัดเลยตื่นเช้ามานี่ สิเริ่มยามตั้งแต่เทิงลงไปลุ่มเนาะ เพราะว่าปกติมื้อวานนี่ใส่อยู่ลุ่มขึ้นมาเทิงเนาะ มา เราเบิ่งบ่แม่นเบ็ดหายเบิดแล้วบ่เนาะ โอ้ย โอ้ย บ่ถืกหยัง โอ้ยเนาะ สิหมานบ่น้อพี่น้อง นี่ ไป อุ้ย โอ้ย พี่น้อง <laughs> โอ้ ได้อยู่ลูกปลานิลน้อยเนาะ โอ้โห โอเค ถึงเต็มคืนแล้วเต้ บ่นิ่งแล้วบัดนี้ เฮ้ย อย่าเด้ มันก็แอบหายเด้เนาะ เฮ้ย เนี่ยสิปิ้งแล้วพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็บ่ถืกหยังเด้ โอ้ย ลืมบ่อนโตเองปักแล้วบ่ เอ้า บ่แม่นเบ็ดหายวะ โอ้ นี่เด้ อุ้ย นี่พี่น้อง มันดึงเด้ หากะถืกเด้ ดึงสายเบ็ดอยู่ โอ้ย โตหยัง โอ้ย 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 ได้ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง ทางนั้นเฮาบ่ได้ใส่แล้วเนาะมื้อวานนี่ นี่ สี่หลังอยู่เทิง คือว่ามันห้านะมื้อวานนี่ หายอันหนึ่งติเนาะ ไปเบิ่งแถวนั้น นี่ สี่หลังได้สองโต แต่ว่าได้ปลานิลเนาะ ที่จริงเป้าหมายเฮาคืออยากกินปลาดุกเนาะ ลองมาเลาะใส่ตามห้วยน้ำหั้นน่ะ หลังจากยามทางนั้นแล้ว เฮาก็สิมายามอยู่บ่อนนี้ว่าถืกบ่เนาะ โอ้ย บ่ถืกหยัง โอ้ย โห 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 อยู่บนตึบขนาดนี้ โอ้ย ทางนี้ได้แต่สองโตเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นจิพาพี่น้องไปยามอยู่ห้วยเบิ่งเป็นแนวใดเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ โดดแปลงร่างเลยนะเนี่ย ป้า น้ำใสดีขนาดเลย มายามล่างทำอิดของเฮาเนาะพี่น้อง อุ้ย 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 พี่น้อง ปลาค่อ <laughs> โอ้ย ดิ โอ้ ของอย่างนั้นนี่ได้ โอ้ มันก็ดึงนี่พอสมควรได้หมู่ มื้อวานนี่ก็มั่นใจได้ ตอนนั้นมาใส่นี่รู้สึกว่ามันแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ โอ้ย ล้างแล้ว เฮ้ย หายอยู่เด้อ ได้หมานแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้วเด้ อันนี้เลย โอ้ย ได้สามโตแล้วเด้ ว้าย อันนี้บ่ถืกหยังพี่น้อง เบ็ดละล่ะ ล้างนิดนึงก่อน ไปยามต่ออยู่แถวเทิงพุ้น ไปยามอยู่ทางในพุ้นแหละพี่น้อง ตึบเนาะ โอ้ย ว่าตื่นเช้าแดดตองแล้ว บ่แม่นฝนสิตกแล้วเนาะ แดดตองแต่เช้าจังซี่นะ โอ้ เลิกได้อยู่นี่นะ เด้ ว่าไปแล้ว โอ้ โอ้ย โอ้ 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 พี่น้อง โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ปลาดุกโตบักใหญ่ โอ้ โอ้ โอ้ย ตายแล้ว อย่าคิดว่าเฮาจะปล่อยเด้อ โอ้ โตบักใหญ่ โอ้ สะใจดีเด้ โอ้ ได้ปลาหลายพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว สะใจขนาดเนาะ โอ้ย บ่ถืกหยัง อ้าย มีปลาอยู่เด้เนาะ ห้วยนี่ มีผู้ใดแบบว่าอยากมาใส่นี่ เอามาใส่ก็ถืกเนาะ เบิ่งอันนี้ก่อน บ่ถืกหยัง เฮ้ย มีปลามากินอันไส้เดือนหมดได้หั่น แต่ละบ่อนบ่มีได้บ่อนบ่หมดนะ เอา คือดึงเข้าฮูแท้วะ เอ้ย ได้ละ บ่ถืกหยังเนาะ แต่ปลาจะมีอยู่เนาะ ดึงเข้าฮูบักเลิกนี่ โอ้ย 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 พี่น้อง ได้ตัวนี้ก็ภูมิใจแล้ว ไป ออกไปนอกก่อน นี่เนาะ ก็คือใส่เบ็ด 15 หลางเนาะ ได้ปลานิลสอง แล้วก็ปลาดุกหนึ่ง ปลาค่อหนึ่งเนาะ ได้สี่โตเนาะ พี่น้องว่าคุ้มบ่ อันนี้แม่นเฮาใส่เลียบตามสวนนี่ซื่อๆ เพราะว่ามันมีน้ำห้วยแด่ มีหนองล่างแด่ ที่แบบว่ายามนี้แล้วมันฝนตกหลายเนาะ แล้วน้ำใหญ่ บัดนี้มันมีน้ำ เฮาก็เลยเลาะใส่ตามนี่เบิ่งว่าสิถืกบ่ถืกเนาะ แต่ว่าโอ้ย ถืกได้พอกินอยู่เนาะ สองคนกินข้าวอยู่เถียงสวนอยู่เทิงนี่พี่น้อง ถือว่ามื้อนี้เนาะ นุ่นกะสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไปก่อน บ๊ายบาย.